สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hello Neighbor กันอีกแล้วนะครับผมอ่าโอเคนะครับจาก อี พี ที่แล้วผมก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมืดไปหน่อยนะครับผมก็เล่นตอนกลางคืน คือชีวิตจริงไม่ได้เล่นตอนกลางคืนนะ แต่ว่าในเกมมันมืดนะเออนะ โอเคก็ต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้ รู้สึกว่าเราจะยังไม่ได้ไขกุญแจแดงเลยใช่ไหม ใช่แล้วผมยังไม่ได้ไขเลยแล้ววันนี้เราจะมา ดูลุงเอ็กซ์ไซส์กันเอ๊ะไม่ใช่นะครับวันนี้เราจะมาไขกุญแจแดงกันนะครับ อาจจะมีภาพกระตุกบ้างนิดนึงก็ขออภัยนะครับผมก็ นะไม่เป็นไรหรอกนะก็แค่กระตุกนิดนึงครับก็ดูไปเถอะนะ ก็มันเป็นเฉพาะตอนเช้านะโอเค ผมก็จะเอาของที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมด อันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะจำเป็นแล้วอะ ไอ้กล้องนี้ก็ไม่น่าจะจำเป็นเหมือนกัน เราก็เอาเราเอาแค่กุญแจไป แล้วถามหน่อยมีกุญแจแดงแล้วจะเอากุญแจไปปลดล็อกที่ไหนถามหน่อยฮะ อันนี้ถามจริงจะไปปลดล็อกที่ไหนส่วนของบ้าน หรือว่าจะไปปลดล็อกบนนู้นเลยเหรอ <laughs> ก็ไม่น่าจะใช่เรื่อง ต้องเราต้องไปปลดล็อกตรงไหนอะ ตรงนั้นเปล่า ไม่รู้ดิ คือผมไปศึกษาเกี่ยวกับห้องใต้ดินมาแล้วนะครับดูเหมือนว่าถ้าเราจะต้องไปไขตามไล่ไขกุญแจให้หมดนะครับผม คือไปตามไล่ไขกุญแจให้หมดนั่นแหละเออจะเป็นการ แล้วในห้องที่มันมีล็อกอยู่อ่ะอุ้ยในห้องที่มันล็อกกุญแจอยู่นะครับมันจะมีการฝึกความสามารถด้วยนั่นแหละให้เราไปฝึกความสามารถนะครับเราก็จะผ่านแอดนี้ได้อย่างโดยดีนั่นเองครับผมอ่า โอเครู้สึกว่า กุญแจน่าจะอยู่ห้องนู้นปะ ไม่รู้ดิคือผมดูผ่านผ่านตามานิดนึงนะก็คือฝรั่งก็ใช้ร่มบินด้วยนะ คือเขาใช้ร่มในการเป็นร่มชูชีพอะเออ น่าสนใจมาก แล้วผมก็โยนร่มทิ้งไปแล้วด้วย ผมก็ปลดล็อกห้องใต้ดินแล้วนะ ตรงนี้มันใช้กุญแจอะไร กุญแจเขียว อี กุญแจแดงอะเอาไปปลดล็อกไหนครับพี่น้อง อืมต้องรอลุงลงมาเปล่าเอารองเท้ามา <laughs> เฮ้ยลุง ลงมาให้เห็นหน้าหน่อยลุง ลุงหน้าหลอกกันไป <laughs> ลุง ลงมาเดี๋ยวนี้คุณท่านเอ๋ย ลุงบ้าเปล่า ลุงบ้าเปล่า เป็นอะไรของลุงเนี่ยอยู่ดีๆก็เดินไปตามทางรถไฟแล้วก็ไปทำพังกระจก ลุงโรคจิตเปล่า ลุงเป็นอะไรของลุงเนี่ย เออเออรถไฟรถไฟรถไฟพี่น้องรถไฟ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 มารถไฟมารถไฟรถไฟรถไฟเร็วรถไฟมาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถไฟเดี๋ยว เราขึ้นรถไฟได้ไหม ลุงไปไหนแล้วเนี่ย อ่าขึ้นได้โอเค เออ ปิดประตูก่อน เออขึ้นได้อะไรเนี่ย อ๋อกด S อ๋อกด X คือหยุด ถ้ากด S อีกครั้งก็เป็นการถอยหลังโอเค อืมเดี๋ยวนะขออนุญาตคิดแป๊บนึง ห้องนั้นใช่ไหมอ่า เราต้องขึ้นตามท่อไปป่ะแล้วก็ขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็ อาศัยหลังคารถไปเหยียบแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนั้นนะ ได้เลยแต่อย่างอื่นที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเราต้องไปเอาร่มก่อน เดี๋ยวสิเลยครับพี่น้องเลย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  โอ้ยลุง ลุง โอ้โหลุงโอ้ลุงเป็นสไปเดอร์แมน โอ้โห มันพอไหม พอไหม ผมว่าอย่าไปนิดนึงนะ ว้า เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยร่มก็หายอีกก็ ที่สำคัญก็คือต้องไปเอาร่มก่อนแป๊บนึง ด้านด้านใหญ่โอ้ต่อหน้าเลยพี่น้องเอ้ยลุงขออยู่ดีๆสักพักได้ไหมลุง คือจะขึ้นไปเอาร่มอ่ะร่มมันอยู่ไหนล่ะทีนี้ รู้สึกว่าผมโยนร่มทิมมาตรงนี้ไม่เจอเลยอ่ะร่มโอ้ยได้ไง ร่มมันก็ตกข้างบ้าน นั่นเลย เอาบัวมา มาเลยลุงไฟฉายก็มา ไฟฉายก็มา ไหนสิครับลุงรออะไรครับพี่น้อง เร็วๆเร็วๆ น่าจะถึงอยู่แหละนะคิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออตรงนั้นเราก็ยังไม่ได้สำรวจเลย สวยแล้วทีนี้เอาไงดี ขึ้นตรงนั้นเดี๋ยวขึ้นก็ขึ้นเออขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ครับพี่น้องทำไมต้องมาปีนโอ้อ้า ตกไอ้ตกตก ตกเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิลุงหยุดได้แล้วลุงรำคาญแล้วตอนนี้โอ้รำคาญขั้นอัลต้าครับทุกคน ไหนลุง ยังปีนได้แล้วลุง ขึ้นตรงไหนดีอ่าเดี๋ยวไปขึ้นหน้าบ้านก็ได้ นี่นี่เห็นไหมครับเขาใช้ร่มบินกันโอเค มีคีย์การ์ดด้วยเอาคีย์การ์ดมาเออไม่เอาเผื่อแบบได้ไปปลดล็อกที่อื่นอีกเออวางไว้อ่ะรองเท้ามา ลุงคงไม่กระโดดลงมาใช่ไหม บ้าเปล่า ลุงอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ไงอ้ว ที่ยามืดอีกแล้วอ่ะโอ้ย มืดดุแท้ แพ้ขึ้นไปเลย ลุงลุงมา เอ้า เฮ้ยลุงจะปีนขึ้นไปดูอะไรกันนะกันหนานะมันมีอะไรให้ดูฮะ เอา มันมีอะไรขึ้นไปดูฮะลุง รำคาญแล้วเนี่ย โอ้ขนาดปลาขยะใส่ลุงยังไม่ได้เลยเลยเลย เป็นอะไรกันเนี่ย ไอ้ถังขยะ อี พี นี้ต้องมืดอีกแน่เลย มาเอ้ย โอ้ยไม่สะทกสะท้านลุงเลย ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ คือบินผ่านหน้าลุงฉุยเลยดูหู พระเจ้าจอร์จมา ค่อยๆปีนนะลูก นี่แล้วก็ ได้แล้วก็ ไม่ถึง ยังอยู่พี่น้อง ยังไม่ตายครับพี่ ลุงล้มลุงล้มลุงล้ม คติลุงโอ้ยตกอีกแล้ว โอ้ย เบื่อใน ไปไหนไปตามท่อก็ได้ โอ้ยก็ไม่ถึงอีกโอ้โหบนหัวกับเกมนี้เลยพี่น้อง ลุงก็เติร์ดจริงๆนะ ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ จะไปปลดล็อกเลยได้เลยพี่นี้ ไป ขึ้นไป เอ๊ะ จับมาดิ อันนี้ อันนี้พูดจริงเหรออันนี้คือแบบโอ้โหเดี๋ยวนะคือปีนกระจกไม่ใช่ปีนกระจก ปีนผ่านหน้าลุงลุงยังไม่จับเราเลยโอ้โหพระเจ้าจอร์จมีอะไรไม่ด้านล่าง แอะ อ๋ออันนี้ไขควง แม่แน่จริงก็ขึ้นมาดิ เลิกแล้ว คงไม่ เรียบร้อย ไปขึ้นไปอู้อุ้ยอุ้ยเกือบตายโอ้โห มาเดี๋ยวจะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้ ขึ้นตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมืดนิดนึงนะครับขออภัยโหตอนนี้เมืองสว่างมาก เออเออ ขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมได้โอเคอย่างนั้นก็ปีนสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นว้ายเสียว ตีขึ้นมาแล้วตรงนี้โอ้ ไหนสุด ที่นี่ไหนเนี่ย โอ้เนี่ยคุณแจแดงได้แล้ว ปลดล็อกมาก็เข้าไปเลย มันมีอะไร หรือว่านี่เป็น basement ของลุง เออมั่วอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรอีกเนี่ยมีอะไรให้เล่นอีกแล้วเนี่ยลื่นปื๊ดปื้อเลยดู โอ้โห อะไรครับเนี่ยเป็นห้องเลย มีอะไรเนี่ย เออไม่รู้อะ ที่ซอร์ <laughs> ตามทางไปก่อนแล้วกันนะ เออ ลงไป <laughs> ลงไปเลย ลงไปเลย เอาแล้วนี่มันเลื่อนไม่ลง หนักโพด อะไร ก็ไปทางไหนได้ก็ไปก่อน เผื่อแบบลุงจะมีลุงยักษ์โผล่มา อย่าพูดเลยไปแล้วสิ แก้วใหญ่แท้ แฮ่ ไปทางไหนต่อเอ่ยตรงนู้นเหรอ หรือว่าไปตรงนู้น เดี๋ยว เฮ้ย แล้วแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ คือแค่เดินไปชนนิดเดียวมันแตกเลยเหรอ อ้ว เราไม่ธรรมดา ไปก็ไป เออ มีตั้งได้ไงเนี่ยเออ โอ้มีทาง เฮ้ย อะไรเนี่ย มีนมปังด้วย อย่าบอกว่าเราจะดีดตัวขึ้นไป ไม่เอานะพี่น้อง อ่ะเอาแล้วเนี่ย อุ้ย เกือบตาย ไปไหนต่ออ่ะ อ่า เออ เราต้องลงไปตรงนั้นเปล่า มันมีช่องว่างอ่ะ เดี๋ยวสิ อ๋อ นี่ไง เอ๊ะ อ่ะ มีทางด้วย สวัสดีครับ มีมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวบอกจะโดดขึ้นนาฬิกาเอาไป โอ้โห ไม่เอานะ อันนี้เสียวตายแล้วนะพี่ ไม่นะ ไม่ เออ ยังอยู่ได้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  ไป จะไปดีกว่า ไป สับสนกันเลยเหรอเออ นั่นเลยเออ เอ้า ทางหายไปแล้ว อ๋อ นี่ไง แล้วก็ดีดรัวลงไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งมา ได้เวลาดีดตัวไทม์ เออ สูงขนาดนี้ยังไม่ตายเลย เออ อู้ อู้ ได้แล้ว โอเค ทางขึ้นก็ขึ้นไป นี่คือสีแดงเหรอ เป็นห้องยักษ์เลย คืออะไร ที่ทางไปเดี๋ยวก็ขึ้นไป นี่มาทำไมเนี่ย เออ เอามาเถอะ เอามาเถอะ ก็ดีก็มาเถอะ ก็มาเถอะ เอามาเถอะ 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 ไม่รู้ว่าเผื่อมันจะมีตัวอะไร มาได้หมดดีกว่า มา นั่ง นี่ไง จะปลอดภัยแน่เหรอ <laughs> อันนี้มันจะปลอดภัยแน่เหรอ อ่าได้ไป เนี่ยอันนี้มันไม่ปลอดภัย มา ขอให้ถึงนะ สาธุ ได้แล้ว เออไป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  ฮีซาเก็ตอีกแล้ว เออมามา เออขึ้นไปขึ้นไป แล้วแหละอ่าแล้วเราขึ้นไปยังไง อ้าวแล้วจะขึ้นไปไงอ่ะ เอานี่เหรอ เออเว้ยน่าจะใช่ ไม่รู้ว่ามันปักได้ก็ปักไป โอ้ยสูงไป เออ โอ้ยโอ้พี่น้องพี่น้องโอ้โอ้จะตก เอาอย่า ปักไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไรเฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ไม่โอ้ตกไปแล้วพี่น้อง เรียบร้อยมา ขึ้นตามลำดับ มาจากนั้นก็เอานี่มา ก็ ขึ้นไปอื้อได้แล้วมา ขึ้นไป ไปทางไหนพี่น้อง ไหนอ่ะ ก็ต้องกระโดดไปเกาะคงตอนนี้เหรอ โอ้มันจะถึงไหมเนี่ย เอ้ยสเปซสเปซเออ โอ้นี่ห้องอะไรนี้ อ๋อหรือว่าอันนี้มันเป็นฝึกฝึกการกระโดดสองชั้นเหรอ เดี๋ยวดิลองดิ อ๋อนี่ไง ไม่ใช่อ๋อนี่ไงกระโดดสองชั้นครับ เรามีสปริงเหรอ เข้าไปได้แล้วทีเดียว มา เสร็จโจ Hey it's time to บินต่อครับพี่น้อง แล้วห้องนี้ทำไมมันเอียดอาร์ตจังเลยพี่น้อง คือมันเหมือนมันจะตกลงมาตลอดเวลา มาต่อไปคุณเจเขียว เออเออ เออตกพี่น้องโตกันแล้ว ตกลงมาอย่างชิวๆ ไม่ต้องเกรงขามอะไรขนาดนั้น He's orchid อือนี่ไง ต่อไปก็กุญแจเขียวใช่ไหมเดี๋ยว จะว่าไปเรายังไม่ได้สำรวจห้องที่มีกล่องนั้นเลยนะกล่องที่มันเป็นประตูนั้นอ่ะ มันน่าจะอยู่ในห้องนั้นแหละนะโอ้แล้วผมก็ตกลงมารอบที่แปดสิบแปดแล้ว โอ้ย ตกแล้ว น่าจะอยู่ในห้องแล้วแหละ มันไม่มีห้องเหลือแล้วอะ ตกลงมา บินไปเสียรออะไร เฮ้ย ตกไปฟ้าเรียบร้อย ขวางไว้ขวางไว้ เออเลยแหละขึ้นไป สะดุดกล่องไหม เฮ้ย โอ้โหลุงมันเดินขึ้นมาเลย เนี่ยไอห้องเนี้ยไอห้องนี้เรายังไม่สำรวจเลย มันน่าจะอยู่ในห้องนี้แน่นอนอ่ะคือมันเป็นห้องเดียวที่เรายังไม่ได้สำรวจ มา อือนั่นแหละ เออเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงตามมา ใจภาษาคนไหม เออนั่นแหละขึ้นมาแล้ว เสียงอะไรอ่ะมีกระทะด้วยติดแบบนี้ เอ๊ะ นี่คืออะไร เอ๊ะนี่ไงกุญแจเขียวอะไรอ่ะ มันเป็นแม่เหล็กเหรออันนี้มันหยิบไม่ได้อ่ะ เหมือนว่าเลยต้องทำให้เครื่องนี้มันหยุดทำงานนะแล้วทำยังไงล่ะ ต้องมีสักที่สิ โอ้โห ต้องขึ้นไปที่เดิมเหรอ น่าจะใช่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอะไรทั้งนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยโอ้ยสูกันไหน เสียงลุง เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมา เผื่อมันทำอะไรได้ เฮ้ยตกอีกแล้ว ไปตกบ่อยจังเลย เดี๋ยวอย่าตก ขึ้นไปขึ้นไป เออแล้วขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ไปดูด้านบนดิ คือแบบไม่รู้อ่ะมันขึ้นไปเถอะ ลูกปู่มะเขือเทศไปด้วย โอ้โหลุงมีงบทำขนาดนั้นเลยแหละ เย้อย่าตกไอ้หนูอย่าตก อย่าตกโอ้ โอ้เกือบตาย มีอะไรไหม โอ้สวยมากคนนี้อะไรเนี่ย เอ๊ะนี่เหรอ ใส่ไหม อ๋อนี่ไง มันหยุดทำงานแล้ว มา แล้วมันขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่ามันอยากขึ้น เออมันขึ้นไม่ได้เว้ย มันต้องมีสักทางที่มันขึ้นได้ดิ ใช่ไหม เนี่ยตกอีกแล้ว มา ต้องไปดูเครื่อง ไม่มีเสียงแล้วแสดงว่ามันหยุดทำงานแล้วโอเคฉลาด เอาไงล่ะพี่น้อง อะไรเนี่ย อ่ะ ปิดประตูด้วย โอ้อะไรเนี่ยมีหน้าเจฟเดอะคิลเลอร์ด้วย นี่ ประตูอะไรกันเนี่ย เอ้ยเข้าไปสิโอ้ติดเลย นั่น นั่นนั่นน่าติดเลยติดเลยพี่น้อง ติดเลย ติดเลย เดี๋ยวสิมันไม่ใช่เวลาติด โอ้ยติดโอ้ยต้องโหลด อืมเอาโหลดใหม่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  คือมันคงไม่ไปเริ่มตั้งแต่ยังไม่ได้ไขกุญแจแดงใช่ไหม เออไขแล้วดิ อ่านี่ไงไขแล้วไขแล้วโอเค จากนั้นก็ขึ้นไปครับ ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยกิกะ มาเราต้องขึ้นไปครับขึ้นไปเอากุญแจมา เลยลุงน่าจะอยู่ด้านบนนี่แหละ นี่มันไม่มีเสียงแล้วครับ หยุดมาเรียบร้อยมา เออขึ้นไปขึ้นไป นี่มันจะทำงานแล้วโอเค นี่กุญแจเขียวมา เสร็จโจ โอ้ยกดผิดเออ ไปกด Roblox ไหม <laughs> น่าจะขายได้แค่กุญแจเขียวแหละ อืม เออ เข้าใจไหมเนี่ย มา กุญแจเขียวกุญแจเขียวไทม์ ลงไปด้านล่างจะลงไง ไปเลยลงไปเลย มันต้องมีสักทาง เรามือเราร้องด้วยอ่ะโอ้โหเพิ่งเคยเห็น ลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่ นี่เดี๋ยวกุญแจเขียว เดี๋ยวมันบังมันถล่มไม่ได้ด้วยมาเรียบร้อย เฮ้ยนั่นแหละเออ เอ โอเค ที่ที่ไหนเนี่ย มีหุ่นเพียบเลย อะไรอ่ะ ต้องแอบปะต้องแอบปะ เออไม่ต้องแอบอ่ะ ต้องรอออดดังเหรอ รู้สึกว่าที่ดูคร่าวๆมันต้องรอออดดังอ่ะ อย่าไอ้หนู มาต้องรอออดดังแล้วก็ไปเลย มา เว้ยเดี๋ยว มา ไปไปไปเร็วๆเออนั่นแหละ เดี๋ยว save ก่อนพี่น้อง save ก่อนเลย save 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 เอา I T to save now มา save ทุกจุดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหละ นี่แล้วก็ไปโหลด save ด้วยนะ เออแล้วก็ไปโหลด save นั้นได้ไหม เอาไม่ได้ครับพี่โอ้ ไม่ดีเลย ต้องเริ่มใหม่ ดังสิ ฮอดลังแล้วไปสุดครับไปสุดไปสุด นั่นแหละ มาออดดังแล้ว มา ไปดังโอ้โหไปยาวเลยเดี๋ยวขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อน ขึ้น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 อะไร อะไร โอ้โหวุนมันคงไม่กระโดดขึ้นมาใช่ไหม เพียบเลย ไอตัวนั้นไอตัวนั้น ไอตัวนั้นมันยังเดินเราต้องรอให้ตัวนั้นมันหยุดก่อนอะ คือมันมีแต่ละที่โอ้โห ไอตัวนั้นมันไม่เดินเหรอ โอ้โหต้องมียาม เออหยุดนาทีเด้ออะไรเนี่ย เอา ต้องเริ่มใหม่เลย มามามาตั้งใจตั้งใจมีสติหน่อย อะไร เอออะไรเข้าไปเข้าไปมีสติครับมีสติสติปัญญาอยู่ไหนมีสติหน่อย เร็วเร็วเร็ว เสียงหุ่นไหม มา ไปเลยไปเลย ต้องรออะไรแล้ว เออแหละ ไม่ เดี๋ยวอย่าตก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 มันเห็นเราเนี่ย แล้วตัวไหนตัวขาวๆอ่ะ นั่นไง รอสักรอบหนึ่งก่อน โอ้ ดูดิมันเห็นแล้วเพียบเลยดูโอ้โห ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป โอ้โหตรงนี้มันไม่น่าจะมีแล้วนะ เพราะว่ามันอยู่ห่างไกลมาก เซฟก็ไม่ได้ด้วย ไปไปไป มันยังอยู่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โห มันอยู่แถวนู้นน่ะไอหุ่นน่ะหุ่นที่มันตอนตอนที่มันเวลาหยุดอ่ะมันยังอยู่แถวนู้น ให้ไหวพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหุ่นเดี๋ยว อะไรคูณเหรอเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ย สเปค อะไร ระบบอ๋อหรือว่าอันนี้คือ skill การบีบคอเหรอ น่าจะใช่ครับนี่คือ skill การบีบบีบบีบคอ โอเคบีบคอแล้วตายเลยนะ ไม่ใช่บีบคอลุงแล้วตายเหรอ ไหน วัดต่อยลุง อะไรมา เอาเออ เออนั่นแหละล้มเลย โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปนะครับ อย่าเพิ่ง อ่า วันนี้เราได้ฝึกความสามารถไปสองอย่างนะครับ นั่นก็คือการกระโดดสูงนะ นี่ การกระโดดสูง แล้วก็การบีบคอลุงนะครับ เดี๋ยวผมบีบคอให้ดู <laughs> มา ลุง บีบคอหน่อย นี่แหละ นี่นี่คือการ skill การบีบคอครับ นี่ครับทำให้คุณลุงนั้นล้มนะครับ ผมก็เราได้ฝึกสอง skill แล้วนะครับ skill การกระโดดสองทีนะครับ ได้กุญแจแดงอยู่บนนู้นนะครับ skill การ skill การบีบคอลุงก็ได้จากห้องเขียวๆด้านล่าง ด้านข้างเออ นั่นแหละนะ ห้องประตูสีเขียวที่มันมีกล่องบังเยอะๆอ่ะ เนี่ยแหละเนี่ยห้องนี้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  เอ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เออห้องนี้แหละ นะ โอเค ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแหละ นะ เพราะว่าผม นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะเออไม่ต้องพูดมากหรอก อ่ะ ก็ต้องออกจากบ้านลุงก่อนเดี๋ยวลุงจับมา โอเค ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ อี พี ที่ห้านะครับผมก็ไปละ